สวัสดีครับ ร้าน M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวส่งงานลูกค้านะครับ เป็นระบบประหยัดไฟนะครับ ที่จะไปใช้โรงงานขนาดกลางนะครับ ที่เสียค่าไฟอยู่ประมาณเดือนละ สามหมื่น บาทนะครับเป็นของคุณพี่สมจิตนะครับ เป็นของคุณพี่สมจิตสั่งไปที่ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ บ้านใกล้เรือนเคียงของจังหวัดพิษณุโลกแล้วนี่เองนะครับ ที่เป็นโรงงานขนาดกลางนะครับ แล้วก็มีเสียในเรื่องของต้นทุนค่าไฟอยู่ประมาณเดือนละ สามหมื่น บาทนะครับ เป็นระบบ on grid นะครับที่จะไปใช้ในโรงงานเป็นไฟสามเฟสนะครับ ทางร้านก็จัดเป็นชุด ห้า เค ลง สาม ชุดเลยนะครับ ลง สาม ชุดชุดละหนึ่งเฟสนะครับ ลงเป็นแยกอิสระเฟสใครเฟสมันเลยนะครับ ชุดใครชุดมันลงแต่ละเฟสเลยนะครับ แบบนี้จะช่วยลดค่าไฟได้ดีกว่านะครับ เพราะว่าต่อเฟสเนี่ยจะช่วยลดได้ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด แอมป์เลยต่อเฟสนะครับ ถ้าเทียบกับตัวที่เป็น T เฟสหนึ่งตัวแล้วเนี่ยถึงแม้จะเป็นตัว สิบ เค นะครับ อัตราการลดนะครับ การที่จะช่วยลูกค้าประหยัดนะครับ แพ้นะครับ แบบนี้ดีกว่านะครับ ก็คือเป็นชุด ห้า เค ลงชุดใครชุดมันก็คือเฟสใครเฟสมันเลย แบบนี้ทำงานได้ดีกว่านะครับ ต้องขอบพระคุณนะครับ คุณพี่สมจิตเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้ความกรุณากับทางร้าน M Max Solar Cell นะครับ การต่อใช้งานนะครับ neutral นะครับ ในส่วนของ neutral เนี่ย เนื่องจากเป็นไฟโรงงานไฟสามเฟสนะครับ neutral ที่มามาเลี้ยงของชุด control แต่ละชุดนะครับ จะมี เอ ซี in อยู่ neutral จ้ำที่ bar neutral ร่วมได้เลยของทุกชุดนะครับจ้ำไปที่ bar neutral ส่วน line จ้ำไปที่ลายแต่ละชุด แล้วก็เอา ซี ที ไปคล้องให้ตรงกับลายนั้นนะครับจ้ำลายไหนมานะครับลายไหนลายไหนมาเลี้ยงนะครับ ชุดอินเวอร์เตอร์ตัวไหนก็เอา ซี ที ไปคล้องตรงตรงกับลายนั้นนะครับ วิธีการคล้องคล้องไฟที่มาจากการไฟฟ้าเลยนะครับคล้องอให้ลูกศรชี้เข้านะครับ คือไฟที่มาจากมิเตอร์การไฟฟ้าหน้าบ้านเลยนะครับคล้องเส้นลายนะครับ ลูกศรชี้ไปหา main breaker นะครับ ชี้ลงมาหา main breaker นะครับ หรือว่าชี้เข้าหา main breaker ได้เลย ตามทิศทางการไหลของกระแสนะครับ ไหลเข้าบ้านนะครับ ส่วนแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้ใช้ชุดละ แปด แผ่น สอง ชุดนะครับ string กันชุดละ แปด แผ่น สอง ชุด เอามาให้ชุดชุดใครชุดมันเลยนะครับ มีสายไฟอุปกรณ์ต่อพ่วงไปให้ครบชุด เรียกได้ว่าเป็นชุดสำเร็จรูปที่ลูกค้าสามารถนำไปติดตั้งเองได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องจ้างช่างนะครับ หรือว่าคุณพี่ช่างท่านใดที่ต้องการเป็นชุดสำเร็จรูป แล้วต้องการเอาไปติดให้ลูกค้านะครับ ทางร้านยินดีบริการทุกท่านครับ การต่อแผ่นก็คือต่ออนุกรมกันชุดละ แปด แผ่น สอง ชุดนะครับ เอามาเข้ากับเบรกเกอร์โซลาร์เซลล์นะครับ มีสติกเกอร์บอกอยู่นะครับ เครื่องหมายบวกลบเอาเข้าให้ถูกนะครับ ก่อนที่จะเปิดเบรกเกอร์นะครับ เช็คความถูกต้องก่อนเส้นลายนะครับ คือเส้นที่มีไฟนะครับ ส่วน แผงโซลาร์เซลล์ของแต่ละชุดวัดตรวจสอบก่อนนะครับ โวลต์จะต้องไม่เกิน สามร้อยถึงสี่ร้อย โวลต์นะครับ เต็มที่เลยอยู่ประมาณไม่เกิน สี่ร้อย โวลต์นะครับ อยู่ประมาณ สามร้อย กว่าถึง สี่ร้อย กว่าขึ้นอยู่กับประเภทของแผ่นนะครับ เพราะว่าแต่ละชุดอนุกรมกัน แปด แผ่นก็จะได้ไฟประมาณ สามร้อย กว่าโวลต์นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ทางร้านได้เซตระบบป้องกันไปให้ทั้งหมดแล้วนะครับ ทั้งฟิวส์ทั้ง surge กันฟ้าผ่านะครับ การต่อใช้งานนะครับ สาย ที่อยู่กับชุด control นะครับเอามาเสียบกับช่อง พี วี หนึ่ง พี วี สอง ชุดใครชุดมันนะครับสังเกตดูนะครับ พี วี หนึ่ง บวก พี วี หนึ่ง ลบ พี วี สอง บวก พี วี สอง ลบ เป็นชุดใครชุดมันนะครับ เอ ซี นะครับเสียบเข้าไปแล้วก็ขันบิดล็อกได้เลยนะครับเป็นชุดสำเร็จรูปที่ติดตั้งได้ง่ายนะครับติดตั้งได้ง่ายมากทุกท่านสามารถติดตั้งเองได้เลยนะครับทีนี้ระบบของซอฟต์แวร์นะครับทางร้านได้เซตฮาร์ดแวร์แล้วก็เซตซอฟต์แวร์ในเครื่องให้แล้วนะครับเครื่องจะผลิตตามการใช้งานเท่านั้นนะครับจะไม่ผลิตเกินนะครับถ้าไม่มีโหลดเนี่ยปกติเลยนะครับถ้าไม่มีโหลดจะต้องเป็น ศูนย์จุดศูนย์ แบบนี้นะครับอันนี้ก็คือเครื่องจะหยุดผลิตถ้าไม่มีโหลดนะครับผมจะทดสอบกับหม้อหุงข้าวให้ดูนะครับวิธีการตรวจสอบว่าเราติดตั้งระบบถูกหรือเปล่านะครับถ้าเกิดมีโหลดนะครับมีโหลดหนึ่งเครื่องนะครับมีโหลดเป็นหม้อหุงข้าวนะครับจะผลิตขึ้นมาสามร้อยกว่าวัตต์เลยก็คือหม้อหุงข้าวตัวนี้นะครับ ผลิตขึ้นมาตามโหลดนะครับโหลดเท่าไหร่ผลิตเท่านั้นถ้าไม่มีโหลดเครื่องก็จะหยุดผลิตทันทีก็คือต้องตัดเป็น ศูนย์จุดศูนย์ เหมือนเดิมนะครับอันนี้คือเป็นความไวของระบบที่ทางร้านได้เซตไปให้นะครับเพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะครับเพื่อที่จะไม่ผลิตเกินนะครับเพื่อที่จะไม่ผลิตเกินผลิตตามการใช้งานไม่ใช้งานก็ไม่ผลิตนะครับเวลากลางคืน แดดหมดเครื่องจะ off ตัวเองนะครับเครื่องจะ off ตัวเองนะครับยินดีบริการทุกท่านครับร้าน M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกนะครับท่านใดที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายนะครับไฟฟ้าโรงงานห้างร้านหรือบ้านเรือนต่างๆนะครับที่ใช้ไฟกลางวันค่อนข้างเยอะนะครับแนะนำเป็นชุด on grid ครับเพราะว่าจะคุ้มทุนคุ้มค่ามากกว่าเพราะว่าไม่ต้องใช้แบตเตอรี่นะครับเน้นการประหยัดเฉพาะกลางวันอย่างเดียวนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ครับยินดีบริการทุกท่านครับ